ฮัลโหลค่ะ
ฮัลโหลค่ะ
คุณแหม่มใช่ไหมคะบกใช่ไหมคะ
ค่ะ
ค่ะนี่เมย์พิชญ์นาฏค่ะ
ค่ะ สวัสดีค่ะน้องเมย์
เออ เมย์อยากรู้ว่าพี่ปล่อยผ่านไปได้ไงอ่ะให้คนของพี่เขียนขึ้นหัวแบบเนี้ย
ข่าวน้องเมย์ใช่ไหมคะ
ฮะ ว่าไงนะคะ
ข่าวน้อง ข่าวของน้องเมย์ใช่ไหมคะ
ข่าวของเมย์ค่ะเขียนว่าเก๋ๆเป็นคนแรกของผู้ชายอะไรเนี่ยพี่ไม่เห็นเหรอคะพี่เป็นบกไม่ใช่เหรอ
คือ ข่าวก็ต้องผ่านตาพี่ทุกอันค่ะเมย์แล้วก็จะมีพี่ต่อพงศ์ที่เขาเป็นหัวหน้าใหญ่เขาก็จะโพสต์อีกทีหนึ่ง
อ่า
ซึ่
แล้วพี่ให้ผ่านได้ยังไงอ่ะพี่ก็เป็นผู้หญิงอ่ะพี่คิดว่าเรื่องแบบนี้มันเก๋เหรอที่พี่เขียนว่าเก๋ๆเนี่ย
งตรงนี้ เปล่าค่ะน้องเมย์คือว่าถ้าอ่านในเนื้อข่าวเนาะเราก็จะเป็นเรื่องของเป็นแฟน
อ่าใช่ในเนื้อข่าวแต่พี่ก็รู้ไงพี่ก็รู้ว่าคนไทยอ่านไม่เกิน7
คนแรกแต่ว่า
บรรทัดแล้วพี่ขึ้นหัวแบบเนี้ย พี่คิดว่าพ่อแม่เมย์รู้สึกยังไงอ่ะพ่อเมย์ก็เป็นข้าราชการชั้นผู้ใหญ่แก่มากแล้วอ่ะเป็นรองอัยการสูงสุดนะพี่แล้วพี่มาเขียนแบบเนี้ย คือถ้าไม่เขียนบ้างพี่แบบไม่เขียนถึงพี่บ้างที่เอาใจเขาใส่ใจเราสิแล้วเขียนว่าพี่แหม่มเก๋ๆเอากับผู้ชายคือเมย์ไม่เข้าใจว่าทำไมต้องเขียนแรงขนาดนี้ไงแล้วเมย์ต้องการคำขอโทษเอาจริง
ค่ะเมย์คืออันนี้ก็พี่ขออนุญาตนิดนึงเนาะก็พูดคือพี่เข้าใจเมย์แต่ว่า
ขอโทษดีกว่าพี่ไม่ต้องพูดอะไรหรอก
พี่ไม่ว่าไม่พูด ค่ะค่ะอ๋อพี่ขอโทษอยู่แล้วพี่รู้อยู่แล้วว่ามันไม่ดีแหละ
อืม
ก็ต้องขอโทษเมย์ด้วยเพราะว่าไม่ว่าพี่พูดยังไงมันก็
ขอโทษครอบครัวเมย์ด้วยค่ะขอโทษแฟนคลับเมย์ด้วยค่ะ
ใช่ใช่ค่ะใช่ค่ะก็ต้องขอโทษนะคะเพราะว่าจริงๆภาพเนี่ย
ขอโทษค่ะพูดค่ะพูดค่ะไม่ต้องการคำขอโทษค่ะ
ก็ต้องขอโทษน้องเมย์อยู่แล้วค่ะเพราะว่า
ขอโทษพ่อแม่เมย์ด้วยค่ะ
ค่ะ
พูดสิคะ
ต้องขอโทษเมย์แล้วก็ครอบครัว
ค่ะ
คุณพ่อคุณแม่ทุกท่านที่ได้รับผลกระทบนะคะ
ค่ะ ค่ะขอโทษขอโทษเพศแม่ด้วยพี่ก็เป็นผู้หญิงอ่ะในเมื่อพี่อาจจะไม่ได้เป็นคนเขียนอ่ะแต่ลูกน้องพี่เขียนแล้วพี่ปล่อยผ่านอ่ะ
แฟนคลับของเมย์ด้วย ค่ะ เข้าใจค่ะน้องเมย์ก็ต้องขอโทษ
เนาะ หนูอยู่วงการนี้มา
แทนทุกคนด้วยค่ะสำหรับทีมงานค่ะเมย์
18 ปีพี่แล้วหนูก็อยู่แบบอยู่มานานมากแล้วคือหนูก็โดนอะไรแบบเนี้ยมาตลอดหนูก็ไม่อะไรนะแต่อันนี้มันเกินไปจริงๆคือในข่าวมันไม่มีอะไรหรอกแต่ว่าการพาดแบบเนี้ย
ค่ะ ค่ะ
เออ
มันพาดหัวเนาะมันอาจจะดูรุนแรงเรียก
คือเมย์อยากรู้ว่า
เกินไป
จรรยาบรรณน่ะได้สอนกันบ้างไหมอ่ะของการเป็นนักข่าวของหนังสือพิมพ์พี่อ่ะ
ค่ะ
เออพี่ได้สอนบ้างไหมคะลูกน้องพี่เนี่ย คือเมย์รู้นะว่าเขียนแรงๆแล้วมันคนมันสนใจแต่คือเมย์เสียหายไง
ไม่มีคำแก้ ค่ะ
เนาะ
ค่ะเมย์
เมย์ก็แก่แล้วพี่เมย์ก็30กว่าแล้วพี่แต่อีแค่เมย์มีแฟนเด็กแล้วต้องมาเขียนขนาดนี้อ่ะเมย์ไม่ได้อยากดังไปมากกว่านี้พี่เพราะเมย์อยู่มานานแล้วเมย์ไม่ดังไปกว่านี้แล้วถ้าเกิดจะเขียนดีๆไม่ได้ไม่ต้องเขียนถึงเมย์ก็ได้แบนเมย์ไปเลยจริงๆเพราะว่าเมย์ไม่ดังไปกว่านี้แล้วพี่เมย์ไม่ได้อยากดังเลยเมย์อยากอยู่ของเมย์แบบเฉย
ค่ะ ก็เข้าใจ ค่ะ ค่ะ
ๆนะคะ
ค่ะ
ค่ะ
ค่ะก็ต้องขอโทษเมย์ด้วยนะคะ
ถ้าเป็นไปได้ไม่ขอให้คน
ค่ะ
ที่เขียนอันเนี้ย นะถ้าเป็นลูกน้องพี่หรืออะไรอ่ะเออในเมื่อพี่ต้องมานั่งขอโทษแทนเมย์เนี่ยให้เขาโทรมาขอโทษเมย์นิดนึงแล้วเดี๋ยวเมย์จะจบเออเพราะว่าเมย์ไม่โอเค
ก็เป็นที่รับผิดชอบแล้วกันน้องเมย์เนาะก็ต้องขอโทษด้วยเพราะว่าในฐานะที่เป็นหัวหน้าแหละแล้วก็จริงๆแล้วอันนี้พี่ขออนุญาตเนาะก็คือว่า
ไม่ อืม
จริงๆข่าวเมย์ก็มีค่อนข้างเยอะทั้งในเว็บไซต์ Manager หรืออะไรเราก็นำเสนอทุกอย่างหรืออย่างข่าวเนี้ยคือพอ
อืม
มันก็ได้หลายมุมมันพาดหัวแรงแต่ในเนื้อหาข้างในมันก็ไม่ได้มีอะไรมากมันก็จะเป็นเรื่อง
อืม ใช่มันไม่มีอะไรไงแต่ถ้าสมมุติว่าเมย์อยู่ดีๆเมย์เขียนว่าพี่เป็นกะหรี่แล้วข้างในมันไม่มีอะไรอย่างเงี้ยพี่จะรู้สึกยังไงอ่ะสมมุติ
เรื่องอะไร ใช่ค่ะ เราก็ต้องโกรธอยู่แล้วแหละ
เออเนาะ
พี่เข้าใจที่จะต้องขอโทษ
งั้นต้องเข้าใจเพราะว่าเมย์จริงๆเมย์จะฟ้องพ่อเมย์ก็ได้อะพ่อเมย์ถ้าฟ้องนิดเดียวลูกน้องเขาจัดการให้ได้หมดเลยอะเอาคนที่เขียนอันเนี้ยมาออกหน้าก็ได้แต่เมย์
ที่เข้าใจ ค่ะ
มันเขียนได้ต่ำจนเมย์ไม่กล้าฟ้องพ่อเอางี้ดีกว่า เมย์ส่งไปให้ใครดูเมย์ก็อายเขาอะขนาดที่เมย์เป็นคนโดนกระทำเมย์ยังอายเลยอะทำไมคนเขียนถึงไม่อายอะ
ค่ะ ก็คือ ก็ขอโทษเมย์ด้วยแล้วกันเนาะในฐานะที่ไม่ได้มีแบบเจตนาหรือจะทำอะไรที่ไม่ดีเลยเพราะว่าที่ผ่านมาก็
ค่ะ
ทุกข่าวของเมย์เราก็ support ตลอดอันนี้มันอาจจะเป็นความผิดพลาดเลินเล่อไปที่เป็นหัวหน้าที่ก็
อืม ค่ะ
ที่รับผิดชอบที่ต้องขอโทษเมย์ด้วยแล้วก็
เออเอาเป็นว่า ขอบคุณแล้วกันที่พี่ยังอุตส่าห์โทรมาแต่เอาเป็นว่าถ้าไม่ชอบเมย์ไม่สนับสนุนเมย์ไม่ต้องเขียนถึงเมย์เลยก็ได้ไม่ชอบไม่เชียร์ไม่ต้องเขียนถึงเลยก็ได้เมย์ไม่ว่าค่ะ
ไม่ มีไม่ชอบเมย์ทุกคนที่อยู่รอบข้างพี่นี่ ทั้งลูกน้องทั้งอะไรเนี่ยก็รู้จักเมย์สนิทกับเมย์กันหมดไม่ว่าจะข่าวอะไรยังไงก็ลงมาดีกันหมดมันมีเรื่องนึงที่พลาดไปเนี่ยพี่ต้องขอโทษเมย์มากๆจะไม่มีว่าจะมาวงมาแบนอะไรไม่มีแน่นอนเคยสัมภาษณ์อะไรยังไงก็ลงเหมือนเดิมข่าวเมย์ช่วยจับ
ค่ะ
โจรจับอะไรคือเมย์ไม่เคยมีข่าวเสียหายเรื่องผู้ชายเลยนะจะเป็นเรื่องของตรงๆแล้วก็พูดเรื่องโน้นเรื่องนี้ไปแย่งใครอะไรเงี้ยไม่มีเลย
อืม
ก็ถือว่าโอเคทุกอย่าง ไม่มีเรื่องที่เราจะต้องมาวงมาแบนเลยหรอก ตรงนี้มันผิดพลาดไปอ่ะพี่ก็ต้องขอโทษเมย์มากๆจะแล้วถ้าเกิดว่ามันมีเรื่องที่มันจะเกิดขึ้นอีกยังไงเนี่ยพี่จะ recheck แล้วขออนุญาตโทรหาผู้จัดการเมย์
ได้ค่ะ
ว่าอะไรยังไงเป็นบทสัมภาษณ์แล้วกันจะแบบว่าไม่มีอย่างนี้อีกเนาะถ้างั้นอ่ะถือว่า
โอเค
พี่ขอโทษแทนทีมงานทุกคนแล้วก็ต้องขอโทษคุณพ่อคุณแม่และครอบครัวของเมย์แล้วก็คนที่รักเมย์ทุกคนด้วย แล้วก็เรา
ค่ะ
จะทำงานให้รอบคอบกว่านี้
ค่ะ
ไม่มีปัญหาต่อกันไม่มีว่าจะต้องมาบงมาแบนอะไรกันไม่เลยเมย์แบบเราต้องเจอกันอีกนาน
อ่าฮะ
วันหนึ่งเมย์ก็ต้องเจอหน้าพี่เห็นหน้าพี่เลย
คือเมย์ก็อยากมีความรู้สึกดีๆอ่ะนึงจริงๆวันหนึ่งเมย์แต่งงานเมย์ก็อยากชวนพวกพี่มาไม่ใช่มาเขียนด่าเมย์แล้วพอมางานเมย์เมย์ก็ไม่โอเคนึกออกปะ
ค่ะ ค่ะค่ะเข้าใจค่ะเมย์
เออ ค่ะโอเคยังไงฝากตักเตือนคนที่เขียนด้วยแล้วกันแต่จริงๆพี่ก็เป็นคนดูแลอะมันเมย์แซวอะไรเมย์ไม่ว่านะเมย์โดนอยู่ตลอดทุกวันนี้เมย์ก็เบื่อแต่ว่าเมย์ก็ต้องทนอ่ะพี่
ค่ะ
เออ
ค่ะก็ยังไงพี่รับผิดชอบอยู่แล้วพี่เป็นหัวหน้าเขาแหละพี่ปฏิเสธไม่ได้เลยก็ขอโทษเมย์ขอโทษเมย์จริงๆแล้วเราจะ
ค่ะ
recheck ข่าวให้มากกว่านี้แล้วก็จะโทรสอบถามเมย์ก่อนเนาะแล้วเมย์มีอะไรเนี่ยเมย์โทรหาพี่ได้โดยตรงเลยว่าข่าวในเว็บมันเป็นอะไรยังไงยังไงอย่างเงี้ยแต่พี่จะเช็คให้เพราะว่าในเว็บผู้จัดการอย่างเงี้ยมันจะมีหลาย
ได้ได้ โอเค
section อย่างมันถึงมันไม่ได้ทำแค่พวกเราทีมเดียวมันก็จะมีทีมอื่นเข้ามาอีกบางทีมัน
ค่ะ ค่ะ
บางเรื่องก็จะถึงที่หมดเลยทั้งๆที่ไม่ใช่ที่ทำอย่างเงี้ยแต่ว่าถ้าเกิดมันมีอะไรที่แบบว่าดิวให้ได้ประสานต่อให้ได้พี่ยินดีเลยต้องขอโทษน้องเมย์ด้วยนะคะ
อืม อืม โอเคขอบคุณค่ะแล้วก็ฝากด้วยนิดนึงคือเมย์ก็เหนื่อยอ่ะพี่เมย์เป็นผู้หญิงเมย์ พี่ก็รู้เมย์ผิดหวังความรักมาเยอะแล้วเมย์ก็อยากคบแบบมีความสุขสบายใจอ่ะเห็นใจเมย์นิดนึงคนมันจ้องมาเยอะคือคู่รักนักฟุตบอลมันก็มีทั้งหลายคู่อ่ะไปสนใจคู่อื่นหรืออะไรก็ได้แต่ว่าเวลาเขียนข่าวไม่ต้องมาพาดพิงเมเจเยอะมากมายหรอกเพราะว่านิดนึงนักฟุตบอลเขาก็ต้องการกำลังใจพี่
ค่ะ
ไม่ใช่มาเขียนแบบให้เมย์ดูแย่ให้เจดูไม่ซ้อมบอลมาติดผู้หญิงอะไรอย่างเงี้ยคือเมย์ไม่ชอบเลยอ่ะ เออ
ได้ค่ะน้องเมย์
เมย์ว่าเมย์ก็พยายามทำตัวดีแล้วนะเมย์โตแล้วอ่ะเมย์พยายามลดความใจร้อนพยายามทำทุกอย่างให้มันดีแล้วอ่ะเมย์ก็อยากได้กำลังใจอ่ะพี่เข้าใจเมย์ไหม
เข้าใจ
อืม
ทีนี้ถ้าเกิดมีเมย์มีเรื่องดีๆอะไรยังไงเนี่ยก็บอกกันได้นะเดี๋ยวให้นักข่าวไปทำงานไปทำอะไรให้เมย์
ได้ค่ะ
มันก็จะได้มีภาพออกมาทั้งสองด้านเนาะแล้วข่าวก็พี่จะพิจารณาแล้วก็มีอะไรเมย์โทรหาพี่ได้เลยไม่ต้องพูดจาโทรมาเมย์โทรมาเลย
โอเค ได้ค่ะ อ่าโอเค
น้องเนี้ยเบอร์ตรงพี่แต่บางทีก็พี่ไม่รับเนี่ยเพราะว่าพี่ติดงานแต่พี่จะโทรกลับแน่นอนอาจจะช้าหรืออาจจะอะไรยังไงหน่อย
ค่ะ ได้ค่ะ โอเค
ขอบคุณมากมากนะคะเมย์อุตส่าห์ให้โอกาส
ค่ะนี่เมย์เที่ยวอยู่โอเคสบายใจแล้วขอบคุณค่ะพี่แหม่มสวัสดีค่ะ
มากเลย ขอบคุณมากๆค่ะสวัสดีค่ะ
ค่ะสวัสดีค่ะ